นี่ครับผมมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้พี่น้องว่าสิเอา โอ้พี่ โอ้ย สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พาไปเก็บเห็ดแล้วครับนะผมก็จอดรถข้างทางเลยครับผมนี่ถนนเห็ดก็อยู่แถวๆนี้แหละพี่น้องเนี่ย ขึ้นข้างถนนตามนี้แหละครับตามทางเลย บางเทื่อก็ขึ้นข้างถนนนี่เลยขับรถเก็บก็มีได้บางเทื่อทีนี้เรียกว่าเรื่องจริง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องนี่ มันขึ้นข้างทางอีหลีประมาณนี้เห็นบ่ครับดอกนึงครับผมนี่ มันขึ้นข้างทางนะครับผมนี่ครับผม โอเคครับผม เอาเลิกเอาใช้กันครับดอกหน่อยก็ต้องเก็บ อุ้ยพี่น้องขึ้นหอดหัก ป๊อดพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว พี่น้องเอ้ยมันเก็บทางถนนเลย เห็ดมันอยู่มองไกลโตคนพี่น้อง มองได้ว่าคนว่าบ่มีเห็ดแต่มันมีเห็ดอยู่พี่น้อง ปาดพี่น้อง โอ้พี่น้อง <laughs> ปาดพี่น้องเอ้ย ปาด โอ้ พูดเนี่ยพี่น้องสีดอกเต็มมือเลยไหม ปาดได้แต่ปาดแต่พี่น้อง <laughs> ได้แต่ปาดเลยแหละ งามขนาดเลย โอ้ สามดอกครับผม ปาด <laughs> ปาดอีหลีพี่น้อง ดอกบานก็ออกพี่น้อง โอ้โหบ่ปาดบ่เปิดพี่น้อง งามขนาดเลยผม โอ้ย นี่ครับผม โอ้ มีแต่หิน โอ้ มีแต่หิน ปัดโต มีแต่หินพี่น้องเอ้ย โอ้ หินกับหญ้า โอ้ แทกไปพ้อแต่หิน มีไข่สองอันพี่น้อง โอ้ นี่ก็มีนะ ไข่หนึ่ง โอ้ พี่น้อง อื้อหือ โอ้นี่ดอกหนึ่งโอ้ดันหินออกมาเลย คักขนาดเลย แข็งแรงดีด้วย โอเคครับผมนี่ครับ จากดอกนะครับผมนี่ครับ นี่ครับปูปาดคือเก่าพี่น้องเอ้ยพี่ คุณครับผมไหลไปเป็นทางแล้วครับผมไปพี่น้องเก็บครับผม ปาดคือเก่าคือพี่น้องปาดคือเก่าแล้วไปครับผม นี่แต่ปาดแต่เปิดนะครับผม โอ้ย มันอยู่แต่ยังไงว่ามีแต่หินเนาะ โอ้โหอวบขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กะบ่ถือเลยมีแต่หิน อู้ อู้ อู้หูหู นี่ครับ โอ้ถึกอย่างนี้มาเสียดายป่ะ โอ้ โอ้ งามงาม โอ้ย มีข่อยห้างมืด อุ้ยมีแต่ดิน โอ้ ยังวะเอาไว้นี่ คันเจอแบบนี้ครับต้องปาดครับผม นี่ เปิดสามดอก มันเปียก ตอนนี้เขาเปลี่ยนดอยแล้วครับผม เราใส่ตามาเดพี่น้องย่างปะไก่ย่างเนียมตัดหลังหิน โอ้ย บานหมดพี่น้องสายมือนี่ จะว่าบานตอนใด แม่งเจาะก็เอาพี่น้อง โอ้ นี่ครับผมได้แต่ปาดครับผม โอ้โห ปาดนี่เขาจังไดวะนี่ โอ้พี่น้อง บีดต้นไม้ออกมาเลย ปาดปาดพี่เกา นี่ครับผม มันขึ้นมองชันนั่นสิตั้งโดยๆเลยพี่น้องชันนี่นี่มองนี่ ขึ้นชันๆเลยแบบ นี่ <coughs> เราต้องปาดต้องเปิดพี่น้อง นี่ก็ผมปลาเห็ด แต่ไม่มีเห็ด <laughs> นี่ครับ นี่ทางลงครับผมมันจะขึ้นย่างคือมันยอดดอยปูนทางลงนี่ นะครับเป็นลักษณะนี้เนาะทำเลมันก็เป็นตะขึ้นหลายครับผม แล้วก็บ่ค่อยมี โอ้แตก อุ้ย ย่างบักไก่มาพอดอกหนึ่ง โอ้ยยังคักเลย ย่างจนวิ่นพี่น้อง นี่ครับผม ถนน แล้วก็จอดนี้เลยครับหาเห็ดกันแถวๆนี้นะครับเป็นภูเขาเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนไม้แล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่นะครับบัดให้เต็มกระตาอยู่ อันนี้ไม้ที่4แล้วครับเปลี่ยนไม้ที่4แล้วเดี๋ยวจะไปบุ่งไปลุ้นน้ำกันนะครับเนาะ นี่ก็ได้ เลยครึ่งนึงแล้วครับผมแล้วก็กะให้มันเต็มสิเต็มบ่เนาะมื้อนี้โอเคครับผม อู้ดินมัน ที่นี่มันอยู่มองชันๆพี่น้อง ทำบทชันมันบ่มี ว่าคนก็เก็บไปหมด พัดดอกนี่ โอ้โห นี่ครับผมมือนี้ก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องว่าจะเอาให้ล้นตะกร้าก็บ่ไหวพี่น้อง เมื่อยขนาดเลย แต่ว่าดอกมันบ่ค่อยใหญ่พี่น้องดอกน้อยๆนี่แต่ว่าหลายขนาดเลยแต่ว่า คันสิหาเต็มกระตานี่มันเป็น 300-400 ดอกเด้อพี่น้องนี่ไอ้ดอกน้อยๆเนี่ย แล้วมันดอกมันบ่ค่อยใหญ่พี่น้องสีเหลืองเนี่ย แต่ว่าหลายพี่น้องมีแต่จุ่มๆก็ได้หลายกับบาทก็มีแน่ครับผม ก็ได้หลายนะครับผมถือว่าได้หลายอยู่ประมาณ2 กิโลครึ่งได้พี่น้องกับ EP นี้นะเฉพาะอันจุ่มๆนะครับผม นี่ครับ มันบ่หล่นนะครับพี่น้องมันแค่ขอบๆมันนะครับผม นี่ครับ หมานคือเก่าครับผมว่าจะให้มันเต็มโอ้เมื่อยขนาดพี่น้อง แต่ว่าตรงๆว่าเมื่อยขนาดครับผม บ่ได้หาง่ายๆเนาะเข้ามาหาเห็ดพี่น้องมาเห็นไม่ได้มาหาเฮาแล้วก็เฮาบ่ได้ไปซื้อตลาดพี่น้อง ไปหายางจน ยางจนปั่นว่าซั่น ว่าสิได้ซ้ำนี่โอ้ไม่เล่นๆพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้คลิปแต่ละคลิปเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยครับผมแค่บ่เจอแรงอีหลีเนี่ยมองหลายๆมันสิได้เต็มกระตาเกิดช่วงนี้ก็ หายางเนี่ยขึ้นเนาะมันก็ใส่ฝีมือเนี่ยใช้ยางดุเนี่ยโอเคครับผม จะได้กับมันคือเก่าครับผม โอเคครับผมนี่ก็มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ประมาณ2 กิโลครึ่งได้อยู่ ผมว่า3 กิโลพี่น้องได้ซ้ำนี่อีหลี เอาว่าจะให้มันล้นตะกร้าหลายๆคือ EP ก่อนๆนู่นน่ะเนาะมันก็บ่ไหวพี่น้องหาจะมาจนปั่นเลยวะแล้วก็ ถ้าถามมันหาได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันเมื่อยหลายแต่ว่าเขาต้องย่างหาไปเปลี่ยนดอยไปเลยอันนี้3 ดอย4 ดอยได้ซ้ำนี่พี่น้อง เนาะ แล้วก็ คือว่าแล้วเนาะมันก็ มีห่างๆแต่ว่าหามันก็ได้อยู่แต่ว่ามันเมื่อยมันล้าเนาะ โอเคครับอย่างไรก็ฝากติดตาม EP ต่อไปครับเนาะ ครับผมฝากติดตาม EP ต่อไปแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่ FC ใหม่และ FC เก่าเนาะนะครับที่เข้ามาชมและให้กำลังใจตลอดมาครับผมจะได้ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับผม